ยิ่งรู้ยิ่งเศร้า คนสนิทหญิงจุฬาลักษณ์เผยคำสั่งเสียสุดท้ายหลังจากไป ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย สำหรับการสูญเสียอดีตดาราสาวหญิงจุฬาลักษณ์ เสียชีวิตแล้วด้วยวัย สี่สิบห้า ปี ล่าสุดได้รับข้อมูลอัปเดตจากทางช่างแต่งหน้าประจำตัวของหญิงจุฬาลักษณ์ เผยว่าอัปเดตการเสียชีวิตของน้องหญิง เสียชีวิตจากการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านม รักษาตัวมาสักพักแล้ว แต่ไม่ได้บอกใคร เพราะไม่อยากให้ทุกคนเศร้า และเคยบอกกับคนใกล้ชิดว่างานศพขอให้ทุกคนแต่งตัวสดใสสีสัน เรื่องการแต่งตัวอาจจะต้องรอทางญาติประกาศอีกครั้งนะครับ น้องหญิงเสียชีวิตเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมา ทั้งนี้คุณยาหยียังได้โพสต์ภาพบอกด้วยว่าจะได้แต่งหน้าให้กับน้องหญิงเป็นครั้งสุดท้าย วันนี้มาแต่งหน้าให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณทุกเรื่องทุกความทรงจำดีๆที่เราผ่านมาด้วยกัน รอยยิ้มที่สดใสของน้องจะอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไปนะคะ